อ๋อพึ่งช่วยกันด้วยกูหนีปากกูหนีปาก
ของซื้อของขายจะเอามาเล่นทำไมเนี่ย
ก็กันอยากให้พึ่งอารมณ์ดีนี่
หยิบปูนามาให้เลยล้างเสร็จหรือยังเนี่ยลูกค้าก็เยอะ
เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้
หยิบจานมาด้วย
จานเล็กหรือจานใหญ่
จานใหญ่
เอาแบบด้านหรือแบบเงา
ไอ้กัน นี่ยังจะเล่นอยู่ได้นะเห็นไหมว่าลูกค้านั่งรอกินหัวโดอยู่อะ
ไปเอาจานแล้ว
เฮ้ย นี่ฉันมีผัวหรือมีลูกเนี่ยไม่จริงจังอะไรสักอย่างพึ่งพาอะไรก็ไม่ได้
โหในวันนี้แกบอกว่าเจ๊เขาอารมณ์ดีไง ด่ายับเป็นชุดเลย
คงจะหงุดหงิดผัวเหมือนทุกวันนั่นแหละ แต่ยังดีไม่ลามมาถึงลูกค้า
โอ้ยแล้วลูกค้าเขาเป็นอะไรมากไหมโทรมาสั่งส้มตำขอเผ็ดๆแต่เอาพริกเม็ดเดียวจะบ้า
กูจะไม่ทันขาดคำ
ใครเขาจะทำได้กัน
สวัสดีครับพี่ ทำไมนั่งหน้าเซ็งขนาดนั้นน่ะ
กำลังคิดว่าทำไงไม่ให้เมียด่าดี
ก็ทำดีเอาใจเจ๊แกเขาหน่อยสิครับ
เฮ้ย เมื่อวานเพิ่งบ่นว่าร้านรก วันนี้ต้องทำความสะอาดร้านซะหน่อย อ้าววันนี้ไม่กินเหรอเดี๋ยวเจ๊ก็มาแล้วเนี่ย
พักก่อนครับพี่ผมยังปวดไม่หายเลย
เฮ้ยปวดท้องเหรอ
ปวดหูดิครับพี่เมื่อวานผมฟังเจ๊บ่นจนหูชาเลย
แม่
นั่นเลยครับพี่ผมไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่
มียืนยิ้มอะไรเนี่ยไปใกล้ๆไปงุนงิด เอ้ย สากกับครกอยู่ไหน
สากก็ต้องอยู่กับครก คนตลกมักได้เมียสวย
จะเอาไปไว้ตรงนั้นทำไมมันหยิบลำบาก แล้วพวกเครื่องปรุงเนี่ยจะสลับทำไมฉันไม่ชินนะ
กันก็แค่อยากช่วยจัดให้มันเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยแต่ฉันไม่ถนัดดูดิกระปุกน้ำตาลสลับกับขวดน้ำปลาหมดแล้วเนี่ยโอ้ย รู้เรื่องเลย ไปหยิบโค้กมาด้วย อยากจะช่วยจริงๆ
เราเป็นผู้ชายเราต้องจริงจังกว่านี้ จะปล่อยให้เมียสั่งอย่างเดียวไม่ได้ เป็นลูกผู้ชายมันต้องมีความเป็นผู้นำ ลุย
มะเขือเทศก็จะหมด มะนาวก็จะหมด มีอะไรจะหมดอีกไหมเนี่ย
การซื้อของมาให้แล้วครับ
อ้าว ไม่รอไปพร้อมกันล่ะ
ก็กันไม่อยากให้พึ่งเหนื่อยไง
ไหนดูซิได้ของครบไหมเนี่ย ซื้อหมูร้านไหนมา
ร้านป้าแตนไง
หุยร้านป้าแตนขายแพง ถ้าหมูต้องซื้อร้านป้าหน่อง ร้านป้าแตนเอาไว้ซื้อไก่อย่างเดียว แล้วเนี่ยพริกกระเทียมจะซื้อมาอีกทำไม ที่บ้านมีจนจะถมที่ได้อยู่แล้ว ข้าวคั่วก็ไม่มีมะเขือเทศก็ไม่ซื้อมาหุ้ยกัน ของที่จำเป็นก็ไม่ซื้อ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับคุณผู้หญิง
โห ลงมือทำเองเลยเหรอ
นี่เลยครับ สตุ๊กเฮ้ย สตั๊กเฮ้ย สเต็กเฮ้ย ถูกแล้ว หยอกๆนะ จะได้มีรอยยิ้มก่อนกินของอร่อยไงครับ
แต่ก็น่ากินดีนะ ซื้อหมูมาทำเหรอ
อ๋อ การเอาในตู้เย็นน่ะ เห็นว่ามันมีก็เลยเอามาทำ
กัน หมูอ่ะเพิ่งจะไว้ขายพรุ่งนี้
กันไม่รู้อ่ะ
กันก็ไม่เคยรู้อะไรสักอย่างอ่ะ ทุกวันนี้นะเหมือนเพิ่งทำงานอยู่คนเดียว
ขอโทษ
ขอโทษ ทำผิดขอโทษ ทำผิดขอโทษ มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย การจะทำสเต็กกับพึ่งไม่ว่าหรอกนะ ทำไมต้องเอาของที่ร้านมาทำด้วย แล้วพรุ่งนี้พึ่งจะเอาอะไรขาย ทำอะไรก็ไม่คิดหน้าคิดหลังวันๆเอาแต่เล่น
ฉันไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนพึ่งก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
ฉันลองมาทบทวนดูแล้วพึ่งคงเหนื่อยใจกับฉันจริงๆอ่ะ ฉันพยายามแล้วนะเว้ย แต่ยังไงก็ไม่ถูกใจพึ่งอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ทรายจริงมะเนี่ย ทำไมดูสวยขึ้นขนาดนี้อ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเมียฉันมีเคล็ดลับอยู่
นี่ไงตัวช่วยของฉัน ฉันกินวีด้าคอลลาเจนไดเปปไทด์ซีช่วยเติมน้ำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นสดใสดูสุขภาพดี ยิ่งทานคู่กับวีด้าวิซีวิซีจากอะเซโรล่าเชอรี่และคามูคามู ทานทุกวันหลังมื้ออาหารช่วยให้ผิวสวยกระจ่างใสแถมร่างกายแข็งแรง ทานสองตัวนี้คู่กันช่วยให้เห็นผลดีขึ้น ฉันทานเองทานแล้วดีฉันเลยกล้าแนะนำ
โอ้ไอ้สวยขึ้นอ่ะเข้าใจนะ แต่นิสัยแกอ่ะเปลี่ยนด้วยนะเนี่ย
ฉันสวยขึ้นแล้วก็มีความสุขด้วยไง อ่ะ ให้พึ่งกินดู
ฉันกับทรายอ่ะช่วยกันทุกเรื่อง ไม่ต้องให้ใครรับผิดชอบเรื่องไหนหนักเกินไป
พอไม่มีเรื่องให้เครียด ทุกอย่างก็ happy
จากผู้หญิงลีนกลายเป็นผู้หญิงหวานเลยเนาะ
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าจะเปลี่ยนตัวเองยังไง
หายไปไหนมาเนี่ยร้านก็ไม่ช่วยเก็บงานบ้านแทบจะไม่แตะเลยเพิ่งเหนื่อยนะเว้ย นี่วันๆกันอยากให้พึ่งเหนื่อยอยู่คนเดียวเลย
ที่ผ่านมากันขอโทษนะ กันปล่อยให้พึ่งรับผิดชอบอยู่คนเดียวเลยอะกันคิดว่าพึ่งเป็นคนเก่ง ก็เลยปล่อยให้พึ่งเป็นคนนำ แต่ว่ากันไม่ได้ถามความสมัครใจของพึ่งเลย มาช่วยกันทำให้ชีวิตคู่ของเราดีขึ้นนะ
นี่ใช่กันตัวจริงปะเนี่ย จริงจังแบบนี้แล้วไม่ชินเลย
เออ กันมีอะไรจะให้พึ่งด้วย นี่วีด้าคอลลาเจนไดเปปไทด์ซีช่วยเติมน้ำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นสดใสและดูสุขภาพดี ยิ่งทานคู่กับวีด้าวิตซีวิตซีจากอะเซโรล่าเชอรี่และคามูคามู กินทุกวันหลังมื้ออาหารช่วยทำให้ผิวสวยกระจ่างใสแถมร่างกายแข็งแรง
แล้วการไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ไงอะ
ทรายแนะนำมาทรายกิน2ตัวนี้คู่กันสวยขึ้นเยอะเลยนะก็เลยอยากให้พึ่งลอง
นี่กันจะหาว่าพึ่งไม่สวยใช่ไหม
ไม่ใช่เมียกันอ่ะสวยอยู่แล้วแต่ถ้ายิ่งกินก็จะได้ยิ่งสวยไง
เจ๊เอาตำไทยจานหนึ่งจ้ะ
ไปนั่งรอก่อน
เจ๊ดูแปลกๆนะ
แปลกยังไงอะ
นี่เจ๊ไปทำอะไรมาเนี่ย ดูสวยออร่าขึ้นนะเนี่ย
นี่มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มาก หน้าขาวใสออร่าเวอร์ นึกว่าดารามาทำคอนเทนต์ขายส้มตำ
โห เพิ่งเคยเห็นเจ๊ยิ้มมาเนี่ย
หน้าตาดูสดใสกว่าหน้าเบื้องอีกนะครับ
น้ำหาเรื่องไอ้เจ๊จ้ะ
แต่ฉันก็เห็นด้วยกับอาร์มนะ
เตรียมโดนชุดใหญ่แน่เลย
ฉันไม่ด่าหรอก
เนี่ย เวลาเจ๊ยิ้มอ่ะ เจ๊สวยมาก ว่าแต่เจ๊ไปทำอะไรมาเนี่ย ดูสวยขึ้นนะ
นี่จ้ะเคล็ดลับนางฟ้า ถ้าอยากสวยแบบฉันอะก็ต้องกินวีด้าคอลลาเจนไดเปปไทด์ซีกับวีด้าวีซีนะ
แล้วถ้าฉันกินสองตัวนี้หมดแล้วต้องซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
หาซื้อง่ายมากซื้อได้ที่เซเว่นและก็วาสัน
โอ้ วันนี้มาสวยอีกแล้ว แต่กันชักจะหึงแล้วนะเนี่ย
บ้า จะมาหึงอะไรเนี่ย ไป เราไปซื้อของกันดีกว่า
การซื้อมาให้ครบแล้วครับ นี่เลยของทุกอย่างที่เพิ่งจดไว้ ต่อไปเนี้ย หน้าที่ซื้อของอ่ะให้กันเป็นคนทำนะ แต่ช่วงแรกๆเพิ่งคงต้องลิสต์ให้กันก่อน
เวลากันจริงจังก็ดูเท่ดีนะ ขอบคุณกันมากเลยนะ ขอบคุณที่เปลี่ยนตัวเอง แถมยังทำให้พึ่งสวยขึ้นด้วย
ถ้าสวยขึ้นแล้วยังทำตัวน่ารักขนาดเนี้ย เดี๋ยวกันจะเหมาวีด้ามาทั้งเซเว่นเลย
แหม แบ่งความสวยคนอื่นบ้างเถอะ
ความสวยแบ่งได้ แต่อย่าแบ่งใจให้ใครนะ กันหวง